สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ Mutation on Mars ดาวอังคาร วิกฤตการณ์กลายพันธุ์ เมื่อภารกิจของเหล่านักวิจัยชั้นนำจากหลากหลายประเทศ คือการปล่อยสิ่งมีชีวิตไปยังดาวอังคารเพื่อทำการวิจัย แต่ทว่าเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันมันก็เกิดขึ้น เมื่อพวกเขากลับต้องเผชิญ กับการโจมตีจากสิ่งมีชีวิตกลายพันธุ์จากนอกโลก เรื่องราวในหนังจะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดคนละหนึ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปกับผมด้วยนะครับ เรื่องราวเกิดขึ้นในปี 2042 เมื่อโลกที่เราอาศัยอยู่นั้นมันก็กำลังจะล่มสลาย จึงทำให้สุดยอดทีมนักวิทยาศาสตร์ชั้นนำจากหลากหลายประเทศ พวกเขาได้ตัดสินใจนำสัตว์บนโลกขึ้นไปทำการทดลองบนดาวอังคาร เพื่อพยายามหาวิธีที่ดำรงชีวิต ซึ่งวันนี้เอง ในขณะที่เฝิงเหวยอี้ นักธรณีวิทยา เขาก็กำลังทำการเก็บตัวอย่างดินบนดาวอังคาร เพื่อจะนำมันกลับไปทำการทดลองสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน ซึ่งตอนนี้ทั่วโลกต่างก็ต้องการให้ดาวอังคารนั้นกลายเป็นบ้านหลังใหม่ หลังที่สองของคนทั้งโลก ส่วนพวกนักวิจัยจากชาติอื่นๆที่เหลือที่อยู่บนดาวอังคารแห่งนี้ พวกเขาต่างก็พยายามทดลองเพาะพันธุ์สัตว์ลูกผสมสายพันธุ์ต่างๆ แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเอง เศษของดาวเคราะห์น้อยจำนวนมาก มันก็ได้พุ่งเข้าปะทะมาอย่างดาวดวงนี้ ซึ่งด้วยขนาดและจำนวนของเศษดาวเคราะห์พวกนี้ มันจึงทำให้คลังเมล็ดพันธุ์ของพวกทีมวิจัย มันก็ได้รับความเสียหายอย่างหนัก ซึ่งพอเห็นแบบนี้ ทีมนักวิจัยทุกคนต่างต้องตัดสินใจถอยทัพ เพื่อมุ่งหน้าไปที่ยานบิน เพื่อจะทำการหลบหนีจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันที่เกิดขึ้น และหลังจากการปะทะของเศษดาวเคราะห์และด้วยความแรงของลมพายุ จึงทำให้ยานอวกาศของพวกเขานั้น มันก็อาจจะพลิกคว่ำและไม่สามารถขับบินหนีออกไปจากที่นี่ได้ แต่ยังไงพวกเขาต่างก็ต้องรอศาสตราจารย์เฝิงเหวยอี้ นักธรณีวิทยาของจีน ซึ่งเขาก็เพิ่งได้ตัวอย่างดินจากดาวอังคารมา และในที่สุดพวกเขาทุกคนก็สามารถกลับเข้ามาที่ด้านในยานอวกาศพร้อมกับรีบขึ้นบินหนีพายุลูกนี้ทันเวลา แต่ทว่าจู่ๆมันก็เกิดเรื่องไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อยานอวกาศของเขาที่หน้าจอเรดาร์พวกเขาก็ตรวจพบวัตถุอะไรบางอย่าง ที่มันกำลังเคลื่อนไหว เข้าใกล้มหายานของพวกเขา ซึ่งพอพวกเขารู้เขาก็ต้องตกใจ เพราะที่ด้านนอกยานอวกาศของพวกเขานั้น มันก็มีสัตว์ประหลาดยักษ์จากต่างดาว ที่จ้องจะเขมือบยานอวกาศของพวกเขาอยู่ ซึ่งท้ายที่สุดแล้วด้วยแรงปะทะของเจ้าสัตว์ต่างดาวลึกลับตัวนี้ มันจึงทำให้ยานอวกาศของพวกเขานั้น มันก็ตกกลับลงมากระแทกพื้นดินของดาวอังคารเข้าอย่างจัง ซึ่งพอทางด้านเฝยเว่ยอี้เขาได้สติ เขาก็กลับเจอบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ภายในยานหลบหนีลำนี้และภาพก็ตัดมาที่ศูนย์ควบคุมการบินและอวกาศภาคพื้นโลกทางด้านเจ้าหน้าที่แฟรงค์ผบ.ความร่วมมือการย้ายถิ่นฐานไปดาวอังคารเขาก็ได้ติดต่อเข้ามาซึ่งพวกเขานั้นก็รับภาพและความถี่เสียงในการขอความช่วยเหลือจากทางด้านเฟยเว่ยอี้ ซึ่งเสียงที่พวกเขาได้ยินนั้น เขาก็ได้พูดบอกเอาไว้ ว่ายานของพวกเขาก็ถูก UFO โจมตี จึงทำให้การขึ้นบินของพวกเขานั้นก็ล้มเหลวและไม่สามารถบินกลับไปยังโลกได้ ทางด้านผบ.แฟรงค์เขาก็เลยพูดบอกกับเจ้าหน้าที่ทุกคนไปว่ามันก็มียานอวกาศที่ชื่อว่ายานหวานฮู่ซึ่งก็เป็นของประเทศจีนที่ตอนนี้พวกเขาก็กำลังทำภารกิจบินไปยังยูโรปาใกล้ๆเขตน่านฟ้าของดาวอังคารพอดี ซึ่งพอได้ยินแบบนั้นทางด้านผู้บัญชาการจากภาคพื้นดินจึงทำการติดต่อขึ้นไปบนยานหวานฮู่พร้อมกับผู้สั่งให้ทางด้านตู่ผิงหัวหน้าทีมของนักบินอวกาศลำนี้ให้ตัวของเขานั้นก็ยกเลิกการลงจอดที่ยูโรปาแต่ทว่าให้ทำการเปลี่ยนเส้นทางไปลงจอดบนดาวอังคารแทนเพราะตอนนี้มันก็มีพวกนักวิจัยของจีนรวมถึงชาติต่างๆแจ้งข่าวว่าเขามาว่าพวกเขาต่างก็ถูกเอเลี่ยนจากต่างดาวโจมตี ซึ่งภารกิจของพวกเขาในตอนนี้มันก็ถูกเปลี่ยนจากนักบินอวกาศมาเป็นทีมกู้ภัยแทนและหลังที่พวกเขาถูกดีดตัวออกจากยานหลักแล้วและพอพวกเขากำลังจะเอายานกู้ภัยลงจอดบนดาวอังคาร พวกเขาต่างก็ต้องตกใจ เพราะมันก็มีตัวอะไรบางอย่างลอยอยู่ที่กลางอากาศอยู่ที่ด้านนอกยานอวกาศของพวกเขาแถมเจ้าสัตว์ตัวนี้มันก็ยังส่งคลื่นสัญญาณไฟฟ้าบางอย่างเพื่อทำการรบกวนสัญญาณการติดต่อสื่อสารระหว่างยานแม่ และเท่านั้นยังไม่พอมันก็ยังพยายามจะเขมือบยานกู้ภัยของพวกเขาแต่ทว่าพวกเขาก็ยังมีความสามารถมากพอที่สามารถบังคับยานกู้ภัยของพวกเขานั้นและหนีออกจากปากของมันได้ทันเวลาซึ่งเจ้าสัตว์กลายพันธุ์ต่างดาวตัวนี้มันก็เหมือนจะลอยอยู่บนฟ้าเท่านั้น พวกนักบินทุกคนจึงปลอดภัยจากการโจมตีจากมันทางพื้น และหลังที่พวกเขาลงมาจากยานกู้ภัยแล้วพวกเขาก็ต้องตัดสินใจเริ่มภารกิจค้นหาผู้รอดชีวิตบนดาวอังคารดวงนี้ทันที และหลังที่พวกเขาค้นหาตำแหน่งของยานหลบหนีได้พวกนักบินอวกาศของจีนจึงไม่รอช้ารีบทำการแบ่งออกเป็น2ทีมเพื่อทำการสำรวจดูพื้นที่รอบๆยาน ทางด้านนักบินเฝินถงซึ่งเขาก็เป็นพระเอกของเรื่องนี้เขาก็ได้เข้ามาที่ด้านในยานหลบหนีและพวกเขาก็พบว่ามันก็ยังมีพวกนักวิจัยที่รอดชีวิตอยู่ที่ด้านในยานลำนี้ซึ่งในขณะที่ทีมของเขาก็กำลังช่วยกันทำการเคลื่อนย้ายคนเจ็บเข้ามารักษาอาการบาดเจ็บที่ด้านในหลังจากนั้นพวกเขาตัดสินใจที่ช่วยกัน ทำการจัดกระดูกข้อต่อสะโพกที่เคลื่อนที่กับศาสตราจารย์อันนา แต่ทว่าในขณะเดียวกันนั่นเองทางด้านพระเอกกับหลีเสี่ยงเขาก็เจอรอยคราบเลือดของผู้ที่รอดชีวิตที่อยู่ด้านในคลังเพาะพืชพันธุ์พวกเขาตัดสินใจที่จะเข้าไปทำการค้นหาที่ด้านในโรงเพาะแต่ทว่าพวกเขากลับได้ยินเสียงอะไรแปลกๆดังออกมาจากที่ด้านใน และเท่านั้นยังไม่พอที่ด้านในห้องนี้มันก็ยังมีสิ่งมีชีวิตที่ตามไล่ล่าปิดจ็อบพวกเขาด้วยความรวดเร็วและทันใดนั้นเจ้าสัตว์ตัวนี้มันก็ใช้ลิ้นของมันตวัดจับขาพระเอกพร้อมกับพยายามลากตัวของเขานั้นเพื่อจะทำการหม่ำกินเป็นอาหาร และพอด้านพระเอกเขาสามารถเอาชีวิตรอดจากสัตว์กลายพันธุ์จากต่างดาวตัวนี้มาได้เขาก็เลยรีบทำการสื่อสารพูดบอกกับหัวหน้าของเขาไปว่าในยานลำนี้มันก็มีตัวอะไรบางอย่างที่กำลังจ้องเล่นงานพวกเขาอยู่ซึ่งพอทางด้านพระเอกเขาวิ่งมาเจอกับศาสตราจารย์เฝิงเว่ยอี้เขาก็ถึงกับตะลึงซึ่งนั่นก็เป็นเพราะว่าเฝิงเว่ยอี้นั้นเขาก็เป็นพ่อของพระเอกซึ่งตัวของเขาก็ไม่ได้เจอหน้าหรือเห็นหน้าพ่อของเขาตั้งแต่วัยเด็กแต่ทว่าไอสัตว์ประหลาดยักษ์กลายพันธุ์ที่อยู่ด้านในห้องนี้มันก็ยังไม่ยอมหยุดในขณะที่พวกเขากำลังช่วยกันพาพ่อพระเอกออกไปจากห้องเพาะพันธุ์พืชและในขณะที่พวกเขากำลังจะถูกเจ้าสัตว์กลายพันธุ์ตัวนี้เขมือบทางด้านหัวหน้าของพวกเขาก็สามารถเข้ามาช่วยจัดการปิดจ็อบมันได้ทันเวลา และพอทางด้านศาสตราจารย์ริชาร์ดเขาเห็นเจ้าสัตว์ตัวนี้เขาก็ต้องตกใจเพราะมันก็คือสัตว์ที่เขาทำการทดลองเพาะพันธุ์ผสมสายพันธุ์ขึ้นมาใหม่โดยใช้สภาพแวดล้อมใหม่บนดาวอังคารแต่ตัวของเขานั้นก็ไม่ได้พูดบอกความลับนี้ให้พวกทีมนักบินอวกาศรู้แต่อย่างใดซึ่งพอทางด้านพ่อของพระเอกเขาได้สติและพอเขาเจอหน้าของลูกชายเขาก็ต้องตกใจ ว่าทำไมตอนนี้ลูกชายเขาถึงได้เป็นนักบินอวกาศแถมยังมาอยู่บนดาวอังคารดวงนี้และหลังจากนั้นพ่อของพระเอกเขาก็พูดเล่าให้กับทุกคนฟัง ว่าหลังจากที่ยานตกแล้วและพอตัวของเขานั้นเห็นว่าคนในทีมของเขาได้รับบาดเจ็บ เขาก็เลยรีบกลับเข้ามาเอายานที่ฐานและในขณะที่เขากำลังส่งข้อความให้กลุ่มพันธมิตรส่งความช่วยเหลือมาช่วยพวกเขาที่ดาวอังคารแห่งนี้แต่หลังที่เขากดปุ่มส่งสัญญาณไปแล้วเขากลับพบว่ามันก็มีสัตว์กลายพันธุ์ขนาดใหญ่อยู่ในลานลำนี้กับเขาด้วยและหลังที่ตัวของเขานั้นเข้ามาหลบที่ด้านในยานพืชพันธุ์และที่ซวยไปยิ่งกว่านั้นตอนนี้มันก็ยังมีกลุ่มดาวเคราะห์น้อยขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางสูงถึง500เมตรซึ่งมันก็กำลังพุ่งตรงมาที่ดาวอังคารด้วยความเร็ว90กิโลเมตรต่อชั่วโมงและเท่านั้นยังไม่พอดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มันก็กำลังจะพุ่งชนพวกเขาในเวลาอีก12ชั่วโมงหลังจากนี้ จึงทำให้เวลาของพวกเขาในตอนนี้นั้นมันก็เหลือน้อยลงเต็มทีภาพก็ตัดไปที่ศาสตราจารย์ริชาร์ดเขาก็แอบใช้จังหวะนี้ย่องออกมาพร้อมกับใช้ยาอะไรบางอย่างฉีดให้กับสัตว์ทดลองของเขา ซึ่งพอทุกคนเดินมาเห็นเขาก็เลยพูดบอกกับทุกคนไปว่าเจ้าสัตว์ตัวนี้มันก็คือผลงานที่ผมทุ่มเทมาทั้งชีวิต และในที่สุดผมก็สามารถเปลี่ยนแปลงยีนของพวกมันได้สำเร็จและทางด้านศาสตราจารย์ริชาร์ดเขาก็ยังเล่าพูดบอกกับทุกคนต่ออีกว่าเขาก็ได้ค้นพบชีวมวลที่ผิดแปลกจากในหินอุกกาบาตและหลังจากนั้นผมก็ได้นำมาเพาะและทำการทดลองซึ่งพวกมันก็สามารถมีชีวิตและเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เลวร้ายของดาวอังคารแห่งนี้ได้ และหลังจากนั้น ผมก็เลยตัดสินใจเอากิ้งก่าลูกผสมกับตัวอ่อนของวาฬบาลีนมาทำการผสมกันทำให้ความฝันของผมนั้นเป็นจริงซึ่งพอเห็นแบบนี้ทางด้านพ่อของพระเอกเขาก็เลยพูดถามเพื่อนของเขาไปว่าสิ่งมีชีวิตที่บินอยู่บนท้องฟ้านั้นมันก็คือผลผลิตจากงานวิจัยของคุณอย่างนั้นหรอ และตอนนี้ยังไม่พอทางด้านริชาร์ดเขาก็ยังพูดบอกกับทุกคนอีกว่าสิ่งมีชีวิตชนิดแรกที่ผมทำการเพาะเลี้ยงขึ้นมานั่นก็คือตัวอ่อนของวาฬบาลีนเพราะพวกมันนั้นก็สามารถเติบโตได้เร็วกว่าพวกมนุษย์ถึง10เท่าซึ่งตัวของผมก็เลยทำการผสมมันกับจุลินทรีย์ในหินอุกกาบาตและหลังจากนั้นผมก็เอายีนของมันทำการฉีดเข้าไปในกิ้งก่าลูกผสมที่ร่างกายอ่อนแอให้มันเติบใหญ่และแข็งแรงยิ่งมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งพอเขาพูดจบไอ้เจ้ากิ้งก่ากลายพันธุ์ตัวนี้มันก็ฟื้นตื่นขึ้นมาพร้อมกับใช้ลิ้นของมันทำการตวัดเขมือบริชาร์ดจนหายเข้าไปในปากของมันทั้งตัวและเท่านี้ยังไม่พอหลังที่มันหม่ำอาหารเข้าไปเสร็จแล้วร่างกายของเจ้ากิ้งก่าผสมตัวนี้มันก็ขยายร่างโตขึ้นกว่าเดิมอย่างรวดเร็วซึ่งเป้าหมายของมันต่อไปนั้นนั่นก็คือพระเอกพอเห็นแบบนี้ทางด้านสื่อฉิงเธอตัดสินใจหยิบขวานขึ้นมาพร้อมกับฟันจามไปที่ลิ้นของเจ้ากิ้งก่าตัวนี้ และหลังจากนั้นพวกเขาทุกคนต่างพยายามหาทางหนีแต่ทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถหนีออกไปจากยานลำนี้ได้คือพวกเขาต้องทำการกำจัดเจ้ากิ้งก่ากลายพันธุ์ตัวนี้ทิ้งซะซึ่งทางด้านหลีเสี่ยงเขาก็เลยตัดสินใจที่ทำการผสมทำระเบิดขึ้นมาเพื่อทำการปิดจ็อบเจ้าสัตว์ตัวนี้สิ้นซากแต่ตัวของเขานั้นก็ต้องการส่วนประกอบสำคัญในการสร้างระเบิดลูกนี้นั่นก็คือน้ำตาล พวกเขาจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจรีบออกมาที่ด้านนอกและหลังที่ได้ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วพอพวกเขาปะหน้ากับเจ้ากิ้งก่ายักษ์ ทั้งคนและเจ้าสัตว์กลายพันธุ์ตัวนี้พวกเขาต่างก็บู๊ต่อสู้กันเพื่อพยายามเอาชีวิตรอดพอเห็นแบบนี้พระเอกตัดสินใจทำการกดสั่งระเบิดให้เริ่มนับเวลาถอยหลังซึ่งพอทางด้านเจ้ากิ้งก่ามันรู้ตัวมันก็เลยทำการพลางตัวพร้อมกับทำการปรับสภาพสีผิวของมันให้เหมือนกับห้องห้องนี้กลายเป็นกิ้งก่าล่องหนไปในพริบตาพอเห็นแบบนี้ทางด้านหัวหน้าของพระเอกเขาจึงไม่มีทางเลือกเลยตัดสินใจพ่นไฟไปทั่วห้องและพอเขามั่นใจแล้วว่าเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้มันก็ยังอยู่ภายในห้องเขาตัดสินใจเดินออกมาส่งพระเอกที่ด้านนอกพร้อมกับปิดประตูขังตัวเองเอาไว้กับเจ้าสัตว์ประหลาดและยอมระเบิดร่างของเขาตายไปพร้อมกับมันและหลังที่พวกพระเอกสามารถออกมาจากฐานของพวกนักวิจัยได้แล้ว ในที่สุดฐานวิจัยแห่งนี้มันก็ระเบิดไหม้กลายเป็นจุนซึ่งตอนนี้มันก็ยังมีวาฬยักษ์กลายพันธุ์ที่ตัวของมันนั้นก็ยังคงบินวนเวียนอยู่เหนือบนท้องฟ้าซึ่งหากพวกเขาอยากมีชีวิตรอดออกไปจากดาวดวงนี้แล้วก็ พวกเขาต่างก็ต้องช่วยกันทำการระดมสมองช่วยกันคิด ซึ่งตามปกติของพวกวาฬมันก็จะมีการได้ยินและรับรู้ถึงระบบโซน่าเพื่อพยายามหาสิ่งสะท้อนในการระบุตำแหน่งของศัตรูและหลังที่พวกเขากลับมาถึงที่ยานกู้ภัยแล้วทางด้านพ่อของพระเอกเขาก็ทำการยื่นหินอุกกาบาตก้อนแรกที่เขาพบบนดาวอังคารให้กับพระเอกไปพร้อมกับพูดบอกกับลูกชายของเขา ว่าพ่อก็รู้ว่านี่คือสิ่งที่แกชอบตั้งแต่วัยเด็ก พระเอกเขาก็เลยพูดบอกกับพ่อของเขากลับไป ว่าในสายตาของคนอื่นพ่อเองอาจจะเป็นคนจีนคนแรกที่ได้ขึ้นไปเหยียบบนดาวอังคารแต่ผมกับแม่กลับทำได้เพียงได้เห็นหน้าของพ่อผ่านรูปหรือในข่าวจากทางทีวีเหมือนกับคนอื่นๆแต่ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยเข้าใจเลยตอนที่พ่อตัดสินใจหันหลังให้กับครอบครัวซึ่งพอได้ยินแบบนี้ทางด้านพ่อของพระเอกเขาก็เลยพูดตอบกลับพระเอกไป ว่าบางครั้งคนเราก็ต้องตัดสินใจว่าจะเลือกครอบครัวหรือโลกอันกว้างใหญ่ และพ่อก็เลือกที่ทำเพื่อทุกคน พ่อแค่หวังว่าโลกและชีวิตของพวกเรามันจะดีขึ้น เพื่อทำให้อนาคตนั้นแกและลูกของแกหรือคนรุ่นหลังๆพวกเขาจะได้มีที่อยู่อาศัยต่อไปและหลังที่ทุกคนกลับขึ้นมาบนยานกู้ภัยแล้วตอนนี้ตัวของพวกเขานั้นก็เหลือเวลาแค่เพียง15นาทีเท่านั้นก่อนที่พวกดาวเคราะห์น้อยมันจะพุ่งชนดาวอังคาร ซึ่งหลังที่พวกเขาลองวิเคราะห์ถึงความเร็วของเจ้าวาฬกลายพันธุ์ตัวนี้แล้ว ทางเดียวที่พวกเขาจะสามารถรอดจากมันมาได้นั่นก็คือพวกเขาต้องบินหนีให้เร็วกว่ามัน ทางพ่อของพระเอกเขาก็เลยพูดแนะนำให้ทุกคนไปว่าวิธีการเปลี่ยนทิศทางในการบินนั้น มันอาจจะช่วยให้เราสามารถหนีมันพ้นได้ แต่ทว่าจู่ๆทางด้านพ่อของพระเอกเขาก็กลับพูดบอกให้ทุกคนไป ว่าตัวเขานั้นก็ดันลืมข้อมูลวิจัยไว้บนรถมาร์สโลเวอร์แต่ทว่าพอทางด้านพ่อพระเอกออกมาเขากลับพูดติดต่อกับพระเอกผ่านวิทยุไป ว่าข้อมูลทุกอย่างมันก็อยู่ในแฟลชไดรฟ์เรียบร้อยแล้วตัวของพ่อนั้นก็ได้เสียบเอาไว้ในสมุดบันทึกของหลี่เซียง ส่วนเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้เดี๋ยวพ่อจะหาทางรับมือกับมันเอง ซึ่งพอพระเอกได้ยินแบบนั้นเขาก็แทบช็อกเพราะตัวของเขานั้นเพิ่งมีโอกาสได้เจอพ่อและเพิ่งได้พูดคุยกับเขาเพียงแค่ไม่กี่คำและครั้งนี้ตัวของเขาเองก็อาจจะต้องสูญเสียพ่อที่เขารักไปตลอดกาลและหลังจากนั้นพ่อของพระเอกเขาก็ตัดสินใจที่จะขับยานอวกาศที่ตกลงมาของเขานั้นเพื่อบินพุ่งตรงใส่ไปที่ปากของเจ้าวาฬยักษ์ตัวนี้ เพื่อทำการยอมสละชีวิตของเขาระเบิดไปพร้อมกับร่างของมันเพราะตัวของเขานั้นต่างก็รู้ดีว่านี่มันก็อาจจะเป็นวิธีเดียวที่สามารถจัดการเจ้าวาฬยักษ์ตัวนี้ได้ และในที่สุดเขาก็สามารถทำมันได้สำเร็จและหลังจากที่ยานกู้ภัยของพวกเขาสามารถบินกลับมาที่ยานแม่ได้สำเร็จแล้ว ถึงแม้ว่าตอนนี้พวกเขาจะสามารถมีชีวิตรอดกลับมาแต่ทว่าภารกิจในครั้งนี้พวกเขาทุกคนต่างก็ต้องสูญเสียทั้งกัปตันของยานและพ่อที่เป็นผู้นำครอบครัวของพระเอกไป และเรื่องราวของหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบหนังเรื่องนี้ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ